อันนั้นคือเราเล่นคลิปให้เพื่อนด่าและเขาจะพูดอะไรก็ได้ แล้วก็บางคนเชื่อว่ามันคือเรื่องจริงแต่ว่าไม่ใช่ ก็เลยต้องแบบให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องจริง
มีคิดนิดนึงว่าเอ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ในคลิปตอนนั้นค่ะ แต่ตอนจบก็รู้ว่าไม่ใช่นิสัยพี่เนทอยู่แล้ว
ใช่มันอาจจะแค่บางคนรู้สึกว่าเอ้ยไม่น่าเล่นแบบนั้นก็เลย เราขอโทษเพราะว่าแฟนคลับเป็นเหตุผลที่เรามีวันนี้ ใครๆก็มีผิดพลาดเราก็ไปต่อเรียนรู้แล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีก็เลยขอโทษเขาไปก่อนใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องดราม่าล่าสุดที่เราไป
ที่ทำคอนเทนต์ไปกดไลค์
อ๋อ
คนติดตามผู้หญิงอะค่ะที่ทำให้แฟนคลับ
อันนั้นคือเราเล่นคลิปให้เพื่อนด่าและเขาจะพูดอะไรก็ได้ แล้วก็บางคนเชื่อว่ามันคือเรื่องจริงแต่ว่าไม่ใช่ ก็เลยต้องแบบให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องจริง มันก็แค่เล่นเพื่อคลิปอย่างเดียวครับใช่
แต่จริงๆคือทีมงานแล้วก็เอวาหรืออะไรมันคือเตรียมกันไว้หมดแล้ว
อะไรครับ
คือทุกคนคือเตรียมกันไว้หมดแล้วถูกไหมคะ
ใช่ มันก็แค่คลิปที่เราแบบเราพูดตลกตลกแค่นั้นเลยครับ ใช่
แสดงว่าเอวาก็รู้ใช่ไหมว่าเขาแค่แกล้งเขาแต่งเรื่องขึ้นมาเหมือนเขาชี้แจง
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเรื่องหมายถึงว่าตอนนั้นที่พูดใช่ไหมรู้ว่าเป็นเรื่องที่แต่งค่ะ แต่ว่าถ้าพูดจริงตอนแรกก็แบบมีคิดนิดนึงว่าเอ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ในคลิปตอนนั้นค่ะ แต่ตอนจบก็รู้ว่าไม่ใช่นิสัยพี่เนทอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันจะมีแฟนคลับของหนูแฟนคลับคู่เราที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เนทก็เลยออกมาชี้แจงเพราะว่าเรารักแฟนคลับเราแล้วเราก็อยากให้เขารู้สึกสบายใจ
ใช่
ไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีกับเราก็เลยออกมาขอโทษก่อนดีกว่าแบบ
หลายคนจะมองว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะเล่นกับความรู้สึก
ของ
คนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คนที่รักเราสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ใช่มันอาจจะแค่บางคนรู้สึกว่าเอ้ยไม่น่าเล่นแบบนั้นก็เลย เราขอโทษเพราะว่าแฟนคลับเป็นเหตุผลที่เรามีวันนี้ แล้วถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ไม่มีวันนี้
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดี
ใช่
เราก็เลยขอโทษเขาไปก่อนครับใช่
ใช่
แบบนี้มันจะกดดันไหมเวลาเราจะทำคอนเทนต์อะไรแล้ว อาจจะต้องแคร์คนดูแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
คือมันไม่ได้กดดันเพราะมันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เราทำมาอาชีพนี้มา10 ปี แต่ก็ใครๆก็มีผิดพลาดเราก็ไปต่อเรียนรู้แล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีก็เลยขอโทษเขาไปก่อนใช่ครับ
ตอนแรกที่เลือกคอนเทนต์เนี้ยเราไม่คิดใช่ไหมว่า feedback จะออกมาแบบนี้
ใช่ครับใช่ แต่มันไม่ได้มัน feedback มันไม่ได้แย่นะครับ มันแค่บางคนส่งมาส่วนตัวเอ้ยอันนั้นไม่น่า ก็เลยเราแค่ขอโทษไปก่อน แต่เรารักแฟนคลับทุกคน
ใช่
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะแคร์ความรู้สึกพวกเขา
ใช่ ใช่
อย่างนี้เราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็
ใช่ครับ เราก็พยายามเรียนรู้ทุกวันระมัดระวังมากขึ้นทุกวันเลยครับ ใช่
มาขึ้นด้วย
ใช่แต่มันไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตคือเอาจริง ๆ แบบนักข่าวเขาเอาไปเล่น โดยที่มันไม่ได้เป็นเรื่อง ใช่ มันแค่ลง story ธรรมดาทั่วไป แต่ก็ เราก็ขอบคุณที่ทุกคนมาทำข่าวไปเรื่อยๆครับ
แล้วอย่างเอวาเองอยากจะบอกอะไรบ้างเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงความรู้สึกเราอะไรแบบนี้
โอ้โฮส่วนตัวคือหนูคบพี่เนทมา2ปีค่ะก็รู้ว่าเขาเป็นคนจิตใจยังไงอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คนเปิดใจให้เขาค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านหนูก็แบบโอเคกับพี่เนทอะไรแบบเนี้ยค่ะก็อยากให้เปิดใจให้เขาส่วนแฟนคลับอะไรอย่างงี้หนูเข้าใจเลยเพราะว่าส่วนตัวสำหรับหนูแฟนคลับก็เหมือนครอบครัวเขาเป็นคนที่ให้เราด้วยแล้วเขาก็เป็นคนที่ตำหนิเราเพื่อแบบอยากให้เราดีขึ้นหลายคนก็เป็นห่วงหนูก็จะมองในด้านดีว่าหลายคนมาจากพลังงานดีมาจากแบบเหตุผลที่เขาอยากให้เราทำได้ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็แบบเคารพทุกคนแล้วก็อยากก็หลังจากนี้ก็จะระวังมากขึ้นแล้วก็จะบอกพี่เนทด้วยค่ะว่าแบบเฮ้ยเราต้องระวังความรู้สึกของแฟนคลับมากกว่านี้นะ
เอาจริงตอนแรกพอเรารู้เรื่องอ่ะเราหึงบ้างไหม
<laughs>
ดูผู้หญิงอ่ะ
ไม่หึงค่ะไม่ถ้าพูดจริงๆไม่หึงเพราะว่ารู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆหนูจะมีเล่นโทรศัพท์เขาบ้างอยู่แล้วแล้วมันก็ใน Instagram มันก็จะดูได้อยู่แล้วว่าแบบกดไลก์โพสต์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้โกรธถ้าพี่เนทจะไลก์รูปผู้หญิงคนอื่นเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะไลก์รูปผู้หญิงคนอื่นหรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา
ใช่ คือ
แสดงว่าอนุญาตให้กดไลค์ผู้หญิงได้เม้นผู้หญิงได้แบบนี้ใช่ไหม
เบอร์ โดเบอร์
ใช่ค่ะแต่ไม่เน้นจีบไม่เน้นจีบอะไรแบบนั้นอะไรแบบ
เบอร์สดเลยหน้า IG ของผมคือมีแต่ผู้ชายที่ออกกำลังกายกับมวยอย่างเดียว
<laughs>
ถ้าก็ว่าไปกดไลค์คนอื่นมันจะขึ้นมาตามอัลกอริทึมนะครับ ก็เลยไม่ได้เป็นเรื่อง
แล้วเอวาทำความ
ใช่
ใช่
เข้าใจกับแฟนคลับยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่แฟนคลับของเอวาจะเสียความรู้สึกมากกว่ากับเรื่องที่เกิดขึ้น
อ๋อหมายถึง take care แฟนคลับยังไงใช่ไหมคะ
ไม่แบบว่าทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าเขาเสียความรู้สึกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาออกมาปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ค่ะทำความรู้สึกก็คืออย่างแรกรู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกแฟนคลับเหมือนครอบครัวแล้วเขาคือหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากที่มีคนที่เป็นเหมือนชาวคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำหรือบางคนดูเราแค่ออนไลน์แต่เขารักเราและเป็นห่วงเราขนาดนี้หนูมองว่ามันคือความโชคดีค่ะแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยการมองด้านบวกว่าเขาทำมาจากเหตุผลที่เขาเป็นห่วงเราไม่ได้มาจากมุมไม่ดีไม่ได้มาจากมุมลบที่เขาแบบอยากทำร้ายคู่ของเราแต่เขามาจากเป็นห่วงภาพลักษณ์ของเราทั้งคู่หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแล้วก็หลังจากนี้ก็จะระวังมากขึ้นค่ะ
ใช่
แล้วระวังอย่างเงี้ยพวกเราทั้งคู่ต้องเวลาการทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยต้องมาปรึกษากันก่อนไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีปรึกษาตลอดเลยก่อนจะลงอะไรตอนนี้ก็คือก่อนให้ทีมงานดูก็จะให้ครอบครัวดูด้วยค่ะเพื่อให้มั่นใจว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบไม่ได้ทำร้ายความรู้สึกอะไรใครแต่ถ้ามีอะไรที่แบบเราทำแล้วทำร้ายความรู้สึกอะไรก็แบบต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าอะไรที่เราทำแล้วแบบเราไม่ได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนหรือเราอาจจะประมาทหรือไม่แน่ใจอะไรแต่เราก็อยากทำคอนเทนต์ให้ออกมาดีที่สุดให้คนดูมีความสุขแล้วเราทำแล้วก็ภูมิใจด้วยค่ะ
ใช่
อย่างไอคอนเทนต์ล่าสุดอันนี้ที่เป็นดราม่าขึ้นมาครอบครัวเราตอนแรกมีเอ๊ะอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าเขาก็เข้าใจ
ใช่
อ๋อเขาเข้าใจค่ะเขารู้ว่ามันจะต้องเหมือนเขารู้ว่าทุกอย่างมีสองด้านอยู่แล้วเหมือนเหรียญก็มีทั้งหัวแล้วก็ก้อยแม้แต่แม่กับคุณพ่อก็จะพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าก็โดนนินทาแม้แต่ธรรมชาติก็โดนตำหนิเลยถ้าสมมุติว่าเขาอยากปลูกต้นไม้แต่ว่าฝนตกพอดีอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะชมสิ่งนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคนกำลังกลับบ้านแล้วฝนตกรถติดก็จะด่าธรรมชาติแม้แต่ธรรมชาติก็ยังโดนตำหนิเลยค่ะก็เลยมองว่าคุณพ่อก็จะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาให้ยอมรับมันแล้วก็ไม่จมปลักไปกับมันค่ะ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ครอบครัวเราก็คือเปิดรับเนสแบบ100%แล้วไฟเขียวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นลูกเขย 100%แ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือเปิดรับ100%มีแค่คุณปู่ <laughs> มีแค่คุณปู่ค่ะที่เหมือนแบบยังแบบอยากเรียนรู้มากขึ้นเหมือนอยากรู้ว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงเพราะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนค่ะอย่างที่บอก
แต่ว่าเอวามั่นใจใช่ไหมคะว่านิสัยอย่างตอนอ่ะขอพูดเลยกับเรื่องเนี้ยคนเริ่มมองว่าพี่เนทเจ้าชู้อะไรเงี้ยแต่เรามั่นใจว่าเนทไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแน่นอนใช่ไหม
<laughs> พี่เนทเจ้าชู้
ต่อหน้าเลยต่อหน้าเลยต่อหน้าเลย
เออ
เออต่อหน้าเลยหนูจะบอกว่าพี่เนทไม่เจ้าชู้เลยค่ะ
สบาย
อันนี้จริงๆจากที่หนูสัมผัสคือหนูว่าเป็นผู้หญิงที่โดนรังแกมาตั้งแต่เด็กโดนบูลลี่มาแล้วหนูมีปัญหาเรื่อง self confidence มากๆ แบบความเชื่อมั่นในตัวเองพี่เนทก็จะแบบทำให้หนูรู้สึกมั่นใจในตรงนั้น ไม่เคยต้องกังวลเรื่องผู้หญิงคนอื่น หรือว่าเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเลยค่ะ ก็คือหนูค่อนข้างมั่นใจเขามากๆว่าเขาไม่เจ้าชู้แต่ถ้าใครเห็นก็DM มาบอกได้นะคะ
แล้วเนทเองกล้ายืนยันตรงนี้ไหมว่าเราไม่เป็นคน
อ๋อสบายยืนยันได้แบบเต็มปากเลยครับ
100%ป่ะ
100 ล้านเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับสบายเลยครับใช่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
เออ แต่ถ้าใครเห็นก็ DM มาบอกได้อะไรนะ
แล้วต่อไปจะกล้าทำคอนเทนต์แบบนี้อีกไหม
อะไรครับ
ต่อไปจะกล้าทำคอนเทนต์คนที่สามอีกไหม
กล้าทำคอนเทนต์พูดถึงคนอื่นไหมอย่างเช่นแบบที่พี่นายพูด
อ๋อ ก็ต้องระวังมากขึ้นไปเรื่อยๆครับใช่
ใช่ค่ะต้องระวังมากขึ้นอย่าง
แต่
ใช่
แน่นอนค่ะ
ยืนยันน้องไม่ได้เจ้าชู้100%
ไม่เจ้าชู้
ใช่ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แต่ถ้าใครเห็นก็DM มาบอกได้
ถ้าใครเห็นก็DM น้องเอวาได้เลย
DM มาฟ้องเอวาได้
เดี๋ยวหนูให้10,000เลยถ้าใครเห็น
ใช่
เอาจริงเหรอเดี๋ยว
เออ
เช็คไหมเคยเช็คบ้างไหม
อะไรนะคะ
อ่า
เคยเช็คใน DM บ้างไหมว่าแบบเอ้ยมีใคร
ไม่ค่อยเช็คค่ะเพราะว่าค่อนข้างแบบไว้ใจเขาเพราะเหมือนเราทำงานด้วยกันเราอยู่ออฟฟิศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆพี่เนทเป็นคนที่แทบไม่เล่นอินสตาแกรมเลยค่ะด้วยความที่งานเขาเยอะมากๆเขาก็จะแบบทำงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าต่อไปต้องระบุเลยว่าอันนี้คอนเทนต์อันนี้เรื่องจริง
เออใช่วันหลังพูดก็ดีนะ
จะได้แบบตัดปัญหาเลย
สมมติ
ส่วน
อันนี้คือเรื่องแต่งก็ดีนะแฟนคลับจะได้เข้าใจ
อะไรเงี้ย
ผมว่าคนที่ดูทางคลิปเต็มๆนะ เขาจะแยกแยะได้ระหว่างความจริงกับอันที่เคยเล่นใช่ครับ
แต่เราอาจจะบอกด้วยค่ะอาจจะกำกับบอกด้วยเพื่อให้เขารู้สึกแบบสบายใจมากขึ้นค่ะในอนาคต
ใช่
2 ปีแล้วที่คบกันมาความรักเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
2 ปีที่คบกันมาความรัก
รอนี้ก่อนไหม
2 ปีที่คบกันมาเป็นยังไงบ้าง
อ่า มันได้ยินใช่ไหมคะถ้าเราพูดได้ยินใช่ไหมคะ
รอก่อนรอก่อน
ไม่
โอเค
ไม่อยากเขากำลังไม่บอก
ได้ค่ะ2 ปีที่ผ่านมาที่คบกันเป็นยังไงบ้างส่วนตัวหนูรู้สึกว่าพี่เนยทำให้หนูเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะหมายถึงเขาทำให้หนูรู้สึกแบบรักตัวเองมากขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกแฟนคลับหลายคนจะรู้ว่าหนูทำ YouTube คนเดียวตลอดก็จะมีแค่หนูไปไหนมาไหนไปกับช่างกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็มีทีมงานเขาที่เป็นเหมือนเพื่อนด้วยมีพี่เนยที่เป็นเพื่อนก็รู้สึกว่าสนุกมากขึ้นแล้วก็ไม่เหงาค่ะ